ครับสวัสดียามเช้าวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ เช้านี้มีรายการมาอัปเดตสินค้านะครับ มี ยันมา EF 494 นะครับ ตัวนี้เป็น รุ่น 49 แรงนะครับ สภาพสวยๆครับ สภาพเอี่ยมเลยครับคันนี้ เจ้าของใช้ 2 งานนะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 300 ชั่วโมงนะครับ รถสภาพใหม่ๆเลยครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์นะครับ 3 ชิ้นครับ มีโรตารี่ผ่านหน้านะครับ แล้วก็มีผ่านหลังนะครับ คันนี้สวยมากๆเลยครับ จะพาชมรอบคันนะครับ สำหรับรายการนี้ก็ ราคาอยู่ที่ 480,000 บาทนะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับ ครบ 3 ชิ้นเลยครับ โรตารี่สวยมากเลยครับโรตารี่ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0807576229 ครับ สำหรับรถไถเดินตามก็มีเยอะครับ